ที่จังหวัดชลบุรีครับมีการจับพ่อค้ายาสามรายพร้อมกับของกลางเป็นยาไอซ์หกร้อยสิบกรัมยาบ้าอีกเก้าสิบสามเม็ดครับ พันตำรวจเอกสารติกรเกษมผู้กำกับการสืบสวนพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบจังหวัดก็ร่วมกันจับกุมพ่อค้ายาเสพติดสามรายด้วยกันครับมีของกลางรวมทั้งสิ้นเนี่ยหกร้อยสิบกรัมยาบ้าเก้าสิบสามเม็ดที่บริเวณซอยจอมเทียนสองและซอยจอมเทียนสามตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี โดยก่อนการจับกุมก็สืบเนื่องมาจากได้ลงพื้นที่เพื่อหาเบาะแสนะครับกระทั่งทราบว่ามีผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปซุ่มดูครับจากนั้นก็พบผู้ต้องสงสัยตามที่แจ้งมาแล้วก็ตรวจค้นพบยาเสพติดจริงครับรายแรกเนี่ยคือนายดุสิตหรือเอทองประชาอายุสามสิบสามปีมียาเสพติดประเภทยาไอซ์ชนิดเกล็ดสีขาวบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสแบบกดปิดเลื่อนเปิดนี่แบบนี้ฮะจำนวนหนึ่งถุงครับน้ำหนักเนี่ยรวมประมาณห้ากรัม ส่วนรายที่สองก็คือนายสิริพงษ์หรือเอศักดิ์ศรีอายุสามสิบเจ็ดปีก็มียาเสพติดประเภทยาไอซ์ชนิดเกล็ดสีขาวเช่นเดียวกันบรรจุในอยู่ในถุงพลาสติกใสแบบเดียวกันนะครับอีกหนึ่งถุงน้ำหนักรวมเนี่ยประมาณ แปดจุดสี่ กรัมแล้วก็ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งชนิดเม็ดสีส้มอีกหนึ่งถุงนะครับพิมพ์อักษร ดับเบิลยู วาย บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสแบบเดียวกันพอเปิดมานะครับก็พบอยู่ห้าสิบเจ็ดเม็ดด้วยกันนะครับ ต่อมาได้ขยายผลไปจับกลุ่มพายุหรือแมวทับคอนบุรีครับอายุสามสิบแปดปีอันนี้เป็นอีกคนหนึ่งพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาไอซ์ชนิดเกล็ดสีขาวก็บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกแบบเดียวกันครับแล้วก็แบ่งเป็นถุงๆนะครับน้ำหนักเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกรัมจำนวนห้าถุง แล้วก็มีน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กรัมอีกหนึ่งถุงน้ำหนัก สามสิบสองจุดแปด กรัมอีกหนึ่งถุงนะครับน้ำหนักห้ากรัมอีกหนึ่งถุงแล้วก็มียาบ้าอีกสามสิบห้าเม็ดเบื้องต้นนะครับเจ้าที่ก็ได้ควบคุมทั้งสามรายพร้อมกับของกลางทั้งหมดซึ่งก็เป็นยาไอซ์น้ำหนักรวมหกร้อยสิบกรัมยาบ้าเก้าสิบสามเม็ดส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ